อัตภาพมนุษย์นี้ เป็นสิ่งที่ได้มาโดยยาก เพราะเป็นโอกาสเดียว ที่จะได้สั่งสมบุญกุศลอย่างเต็มที่ และสามารถลิขิตชีวิตในสังสารวัฏได้ว่า จะให้เป็นไปในทิศทางไหน จะไปสวรรค์นิพพานหรือว่าไปอบาย ก็เริ่มต้นกันที่ความเป็นมนุษย์นี่แหละ คนส่วนใหญ่ มักใช้ชีวิตให้ผ่านไป โดยไม่ได้สร้างบุญบารมีเลย ทำประหนึ่งว่า ตน จะมีชีวิตอยู่เป็นพันเป็นหมื่นปี ฉะนั้น ในขณะที่คนอื่น กำลังประมาทหลับไหล หลงมัวเมาในสิ่งที่ไร้สาระ ในโลกนี้อยู่ แต่พวกเราทั้งหลาย จะต้องไม่ประมาทกัน ให้ตื่นตัวในการสั่งสม ความดีกันอย่างเต็มที่ ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะเราต้องสร้างบารมี แข่งกับเวลาที่เหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏ ในมหาโพธิชาดกว่า ในหมู่มนุษย์ ผู้ใด ได้รับสมมุติว่าเป็นผู้ประเสริฐสุด ถ้าแม้ผู้นั้นประพฤติธรรม ไม่จำต้องกล่าวถึงประชาชน แต่พระราชา ทรงดำรงอยู่ในธรรม ชาวเมืองทั้งปวงย่อมอยู่เป็นสุข เมื่อต้นไม้ใหญ่มีผล ผู้ใดเก็บผลดิบมา ผู้นั้น ย่อมไม่รู้รสแห่งผลไม้นั้น ทั้งพืชพันธุ์แห่งต้นไม้นั้นก็ย่อมพินาศ รัฐเปรียบด้วยต้นไม้ใหญ่ พระราชาใด ทรงปกครองโดยไม่เป็นธรรม พระราชานั้น ย่อมไม่รู้จักรสแห่งรัฐนั้น และรัฐของพระราชานั้นก็ย่อมพินาศ เมื่อต้นไม้ใหญ่มีผล ผู้ใดเก็บเอาผลสุกมา ผู้นั้นย่อมรู้รสแห่งผลไม้นั้น และพืชพันธุ์แห่งต้นไม้นั้นก็ไม่พินาศ รัฐเปรียบด้วยต้นไม้ใหญ่ พระราชาใด ปกครองโดยธรรม พระราชานั้น ย่อมทรงทราบรสแห่งรัฐนั้น และรัฐของพระราชานั้นก็ไม่พินาศ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จจาริกไปโปรดเหล่าเวไนยสัตว์ทั้งหลาย พระองค์ทรงแสดงอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นหัวใจในการนำพาสรรพสัตว์ ให้หลุดพ้นจากทุกข์ จนมีผู้ตรัสรู้ตามพระองค์นับไม่ถ้วน และในขณะเดียวกัน พระองค์ก็ทรงปลูกฝังคุณธรรม สำหรับการดำเนินชีวิต เพื่อให้ชีวิตมีความสุข และก็มีความปลอดภัย ในสังสารวัฏ ทรงตอบปัญหาธรรมะอันลึกซึ้ง ซึ่งสามารถ ชนะใจบรรดาผู้นำแว่นแคว้น กษัตริย์มหาศาล ไปจนถึงบรรดาพราหมณาจารย์ ที่มีชื่อเสียงในยุคสมัยนั้น จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วชมพูทวีป แม้กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ก็ยังเดินทางมาเข้าเฝ้า เพื่อรับฟังพระพุทธวจนะ เพื่อนำไปปฏิบัติ มีทั้งเรื่องรัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์ และสังคมศาสตร์ ดังธรรมภาษิตที่หลวงพ่อได้ยกขึ้นมากล่าวเมื่อสักครู่นี้นะจ๊ะ เพราะก่อนตรัสรู้ธรรมนั้น พระองค์ก็ทรงสำเร็จศิลปศาสตร์มาถึงสิบแปดสาขา ดังนั้น พระองค์จึงเป็นผู้เลิศ ด้วยพระปัญญาธิคุณ ที่มีความรอบรู้ ทั้งวิชาการทางโลก และก็วิชาชีวิต ที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อจะนำอัจฉริยภาพ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ในด้านรัฐศาสตร์การปกครอง และการบูชายัญ ตามหลักพุทธวิธี โดยผ่าน เรื่องราวจาก กูฏทันตสูตร สำหรับกูฏทันตสูตรนี้ เป็นพระสูตรที่เกิดจาก กูฏทันตพราหมณ์ ได้ทูลถามพระบรมศาสดา เกี่ยวกับการบูชายัญ ที่ถูกหลักวิชา พระผู้มีพระภาค ทรงอธิบายพิธีบูชามหายัญ สามประการ ซึ่งมีองค์ประกอบสิบหกอย่าง โดยการยกเอาพิธีบูชามหายัญ ของพระเจ้ามหาวิชิตราช ในสมัยอดีต มาตรัสเล่าประกอบ เรื่องย่อๆก็มีอยู่ว่า พระเจ้ามหาวิชิตราช ทรงมีพระราชทรัพย์มหาศาล มีพืชพันธุ์ธัญญาหาร เต็มท้องพระคลัง ทรงทำสงครามได้รับชัยชนะ จนได้ครองดินแดนกว้างใหญ่ไพศาล วันหนึ่ง ทรงประสงค์จะทำพิธีบูชายัญ เพื่อความสุขสวัสดี แก่พระองค์เอง และเหล่าอาณาประชาราษฎร์ จึงทรงปรึกษา กับพราหมณ์ปุโรหิตว่า จะทำอย่างไรดี พราหมณ์ปุโรหิต จึงกราบทูลแนะนำ ให้ทรงทำเป็นขั้นตอน ดังต่อไปนี้คือ ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้ทรงปราบโจรผู้ร้าย แบบถอนรากถอนโคน เพื่อไม่ให้กลับมาเป็นเสี้ยนหนามของแผ่นดินอีกต่อไป โดยวิธีการสามอย่างคือ วิธีที่หนึ่ง ให้พระราชทานพันธุ์พืช และอาหารแก่เกษตรกรผู้ขยัน ในการทำเกษตร วิธีที่สอง ให้พระราชทานต้นทุน แก่ราษฎรผู้ขยันในการค้าขาย วิธีที่สาม ให้พระราชทานอาหาร และเงินเดือน แก่ข้าราชการผู้ขยัน ในหน้าที่ราชการ พระเจ้ามหาวิชิตราช ทรงปฏิบัติตามคำแนะนำโดยเคร่งครัด ก็ปรากฏว่า ได้ผลดีเป็นอย่างยิ่ง คือพระราชทรัพย์ กลับเพิ่มพูนมากขึ้น บ้านเมืองก็ไม่มีโจรผู้ร้าย ไม่ต้องปิดประตูเรือน อาณาประชาราษฎร์ ก็อยู่เย็นเป็นสุขกันทั่วหน้า เมื่อดำเนินการขั้นที่หนึ่ง สำเร็จแล้ว ต่อมาก็ขั้นที่สอง ทรงมีรับสั่งถึงบุคคล ในพระราชอาณาเขตสี่พวกคือ หนึ่ง พวกเจ้าผู้ครองเมืองต่างๆ ที่ขึ้นกับพระเจ้ามหาวิชิตราช สอง พวกอมาตย์ราชบริพารผู้ใหญ่ สาม พวกพราหมณ์มหาศาล ซึ่งเป็นผู้มีทรัพย์มาก สี่ พวกคฤหบดีมหาศาล เพื่อขอให้บุคคลเหล่านั้น รับทราบการพระราชทานพิธี บูชามหายัน และขอความเห็นชอบด้วย ซึ่งปรากฏว่า บุคคลเหล่านั้นตอบรับด้วยดี คำรับรองนี้เรียกว่าอนุมัติสี่ จากบุคคลสี่พวก ถือเป็นองค์ประกอบสี่ประการ ในองค์ประกอบทั้งหมดสิบหกประการ ต่อมาก็เป็นขั้นที่สาม ให้ตรวจหาคุณสมบัติ แปดประการ ของเจ้าของที่จะทำพิธีบูชามหายัน และคุณสมบัติสี่ประการ ของผู้ประกอบพิธี ปรากฏว่า ทั้งพระเจ้ามหาวิชิตราช และพราหมณ์ปุโรหิต ต่างก็มีคุณสมบัติครบถ้วน ตามตำรา จึงเป็นอันได้องค์ประกอบ ของมหายันครบทั้งสิบหกประการ ที่พราหมณ์ปุโรหิต ให้พระเจ้าวิชิตราชทำอย่างนี้ ก็เพื่อ จะได้ไม่มีใครครหานินทาได้ในภายหลัง ขั้นที่สี่ ให้ทรงวางพระทัยในการบูชามหายันสามประการ คือต้องไม่ทรงเดือดร้อนพระทัยว่า หนึ่ง กองโภคสมบัติอันยิ่งใหญ่ของเรา จักสิ้นเปลืองไป สอง กองโภคสมบัติอันยิ่งใหญ่ของเรา กำลังสิ้นเปลืองไป สาม กองโภคสมบัติของเรา ได้สิ้นเปลืองไปแล้ว ขั้นที่ห้า ให้ทรงวางพระทัยในผู้มารับทาน ซึ่งก็จะมีทั้งคนดี และคนไม่ดีปะปนกัน โดยทรงตั้งพระทัย เจาะจงให้แก่ผู้ที่งดเว้น จากอกุศลกรรมบทสิบเท่านั้น ขั้นที่หก ในการทำพิธีบูชามหายันนั้น ไม่ต้องฆ่าแพะแกะไก่สุกรและสัตว์อื่นใด ไม่ต้องตัดไม้ทำลายป่า มาทำหลักบูชายัน พวกทาสกรรมกรของพระเจ้ามหาวิชิตราช ก็ไม่ต้องถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ตนไม่ต้องการ ซึ่งที่ต้องใช้ในพิธี มีเพียงเนยใส เนยข้น นมเปรี้ยว น้ำมัน น้ำผึ้ง และก็น้ำอ้อยเท่านั้น เมื่อพระเจ้ามหาวิชิตราช ทรงเตรียมการเสร็จตามขั้นตอนแล้ว เหล่าเจ้าผู้ครองเมือง อำมาตย์ พราหมณ์มหาศาล และพวกคหบดีมหาศาล ก็ได้นำทรัพย์จำนวนมาก มาร่วมในพิธีนั้นด้วย แต่พระเจ้ามหาวิชิตราชไม่ทรงรับ กลับเพิ่มพระราชทรัพย์ ให้กับบุคคลเหล่านั้นอีกด้วย บุคคลทั้งสี่กลุ่มนี้ เมื่อได้รับทรัพย์กลับคืนมาแล้ว ก็ให้ตั้งโรงทานขึ้น ในทิศทั้งสี่ ของหลุมยัน คือ พวกเจ้าผู้ครองเมือง ตั้งโรงทานในทิศตะวันออก พวกอำมาตย์ในทิศใต้ พวกพระมหาศาลในทิศตะวันตก และพวกคฤหบดี ในทิศเหนือ และทำการแจกทานไปพร้อมๆกับพระเจ้ามหาวิชิตราช กูตะทันตพราหมณ์ ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ยังมียันอย่างอื่นที่เตรียมการน้อยแต่มีผลมากกว่ามหายันดังกล่าวหรือไม่ ทรงตรัสตอบว่า มี คือนิตยทาน การให้ทานเป็นประจำกับผู้มีศีล ส่วนที่ลงทุนน้อยแต่ได้ผลมากก็คือ การสร้างวิหารอุทิศ ถวายแก่สงฆ์ จากทิศทั้งสี่ การถึงพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งที่ระลึก การสมาทานศีลห้า การออกบวชประพฤติพรหมจรรย์ ตั้งอยู่ในศีล สมาธิ ปัญญา จนได้ฌานสี่ เมื่อได้ฌานสี่แล้วก็เจริญภาวนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนได้วิชาแปด แล้วก็ได้บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ในที่สุด กูตะทันตพราหมณ์ เลื่อมใสในพระธรรมเทศนา ขอประกาศตนเป็นอุบาสก และขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต แล้วสั่งให้ปล่อยสัตว์ทั้งหมดที่เตรียมไว้ ไม่ได้ฟังอนุบุพพิกถาต่อไปอีก ก็ได้บรรลุพระโสดาบัน ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องย่อๆ กูตะทันตสูตร ส่วนรายละเอียด เราก็จะมาติดตาม รับฟังในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ ก็ให้ขยันนั่งธรรมะกันนะจ๊ะ ปฏิบัติไป จนกว่าจะได้เข้าถึงพระธรรมกายกันทุกๆคนในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ